ส่วนความเคลื่อนไหวของพรรคก้าวไกลอย่างที่บอกไปนะครับมีการจัดพบปะกับสมาชิกคุณชัยธวัช ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลณตอนนี้เองก็ประกาศชัดนะครับว่าความหวังของพรรคก้าวไกลในการทำพรรคการเมืองจะเป็นพรรคการเมืองที่มีประชาชนเป็นฐานครับ
วันนี้พวกเราช่วยกันสร้างความเปลี่ยนแปลง มากมายขนาดไหนไม่มีอะไรที่จะต้องเสียใจมีอย่างเดียว คือต้องเดินหน้าจับมือร่วมกันสร้างความเปลี่ยนแปลงให้มากกว่านี้ให้มากพอเพื่อบรรลุเป้าหมายร่วมกัน
นี่แหละครับเป้าหมายร่วมกันของนายชัยธวัช ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับกล่าวในงานก้าวต่อไปก้าวไกลทั้งแผ่นดินซึ่งออกมาระบุชัดเจนนะครับว่ามายืนตรงนี้แทนนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์แม้ว่าหัวหน้าพรรคจะเปลี่ยนแต่ว่าที่นายกของพรรคก้าวไกลยังไม่เปลี่ยนแปลงยังคงเป็นนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์คนเดิมนะครับส่วนเส้นทางทางการเมืองจะมีการเปลี่ยนการเมืองของชนชั้นนำให้เป็นการเมืองของประชาชนซึ่งมีห้ายุทธศาสตร์ในการสร้างพรรคก้าวไกลให้เป็นสถาบันการเมืองของประชาชนจริงๆ และการนำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านในสภาที่ถ่วงดุลฝ่ายบริหารอย่างตรงไปตรงมาและไม่เกรงใจใครด้วย ส่วนนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลบอกว่าแม้ว่าจะลาจากกันแต่จากกันไม่ตลอดไปครับเพราะจะกลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมดังนั้นเมื่อจุดไฟจุดติดกลางสายลมแล้วอย่าให้ไฟดับขอให้รอชั่วคราวและจะกลับมาจุดไฟนั้นต่ออย่างแน่นอนรวมถึงนายพิธายังบอกด้วยนะครับว่านายชัยธวัชนั้นไม่ใช่ผู้นำชั่วคราวครับแต่ว่าคนนี้คือผู้นำตัวจริงเสียงจริงของก้าวไกลและฝ่ายประชาธิปไตยดังนั้นรักพิธายังไงก็ขอให้รักชัยธวัชอย่างนั้นแหละครับพร้อมกับย้ำนะครับว่าจะเป็นฝ่ายค้านเชิงรุกที่อยู่ข้างประชาชนจะสะสมชัยชนะและประสบการณ์จนเป็นรัฐบาลที่ดีที่สุดของคนไทยต่อไป